สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะพิมจะมาสอนวิธีการใช้เจ้าชอล์กอันนี้นะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่กล่าวขวัญนะคะมุงโยพาสเทลนะคะก็ในกล่องนะคะมีทั้งหมด 24 สีเดี๋ยวพิมจะเปิดดูตอนแรกมันจะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะเป็นเสียบอย่างนี้มาเห็นมือดำๆนี่เพราะว่าใช้เจ้าชอล์กนี่แหละนะคะพอเปิดเข้ามาข้างในมันก็จะเป็นกล่องฝาเปิดแบบนี้นะคะ ของแท้ก็จะมีพวกใบมี ฟองน้ำมีกระดาษแปะกั้นเอาไว้นะคะไม่ให้สีมันหล่นกระเด็นลงมานะคะทั้งหมดก็มี 24 สีด้วยกันนะคะแท่งก็จะขนาดเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเทียบกับปลายนิ้วพิมพ์เนี่ยนะคะไม่ใหญ่มากที่พิมพ์ต้องการที่จะรีบปิดมันกลับไปเนี่ยเพราะถ้าเกิดมันหล่นลงมาเนี่ยนะคะมันจะต้องเป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่ของพิมพ์ทีเดียวนะคะเพราะนั้นรีบเก็บมันกลับเข้าไปในกล่องด่วนนะคะก็สีที่ทำวันนี้เนี่ยนะคะพิมพ์ทำเป็นช่อแล้วแบบ ชื่อหนึ่งช่อเนี่ยพิมพ์ทำ3สีคือน้ำเงินชมพูแล้วก็เหลืองน้ำเงินชมพูเหลืองนะคะจากข้างบนลงล่างแล้วก็จะมีช่อที่เป็นสีเขียวอยู่ด้านหลังนิดนึงนะคะแล้วก็จับผมเนี่ยบิดขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้มันเปิดขึ้นนะคะเพื่อจะได้เห็นชัดเจนค่ะถ้าคุณอยากทราบว่าลุคแบบนี้ทำยังไงนะคะแล้วก็ม้วนอะไรยังไงนะคะติดตามชมได้ในวิดีโอนี้นะคะมาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะพิมพ์ก็จะมีผ้าขนหนูที่สีตุ่นๆเข้มๆนะคะแล้วก็มีแบบที่หนีบเอาไว้สำหรับหนีบเจ้าผ้านี้ให้มันอยู่นะคะติดอยู่ตรงแล้วที่เรามาคลุมตรงช่วงคอนะคะไม่ให้มันเลอะแล้วก็มีสเปรย์นะคะกระป๋องสเปรย์ใส่น้ำเปล่านะคะหรือ จะเอาเป็นแกะก็เรียกอะไรอะคะชามเล็กๆแล้วแบบว่าพรมน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เวลาเราใช้เนี่ยเราการใช้น้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะให้ดูอีกทีนะคะแล้วก็จะได้นอนต้องมีชอล์กนะคะโดยที่วันนี้เนี่ยพิมพ์เลือกใช้สีนะคะถ้าคุณเห็นนี่คือจะเป็นน้ำเงินชมพูเหลืองแล้วก็มีสีเขียวอยู่ช่องด้านหลังนะคะน้ำเงินพิมพ์ใช้เป็นน้ำเงินนี้ น้ำเงินชมพู นะคะแล้วก็เขียว เอ๊ะไม่ใช่สิน้ำเงิน ชมพูนะคะแล้วก็ใช้สีส้มอันนี้แล้วก็เสร็จแล้วอีกปอยข้างหลังที่เป็นสีเขียวเนี่ยพิมพ์ใช้สีนี้นะคะคือยังใช้สีเขียวดีแต่ว่าเป็นปอยข้างหลังก็คือแยกกันเสร็จแล้วเนี่ยพิมพ์ก็จะใช้สเปรย์นะคะ นี่ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณมีนะไม่ต้องออกไปวิ่งซื้อยี่ห้อที่แบบว่าทุกคนก็ใช้กันแล้วก็จะใช้ไอออน ที่มันเป็นที่ม้วนผมแกนร้อนนะคะมาม้วนอีกทีหนึ่งตอนท้ายเพื่อเป็นการล็อกให้สี อยู่ติดแน่นทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่แบบว่าทำบนพื้นบ้านที่แบบเป็นพื้นพรมหรือพื้นอะไรที่แบบว่าทำความสะอาดยากๆพื้นไม้แท้อะไรอย่างเงี้ยนะคะพิมแนะนำว่าเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาปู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 ซะก่อนนะคะถ้าเกิดคุณมีถุงมือใช้ถุงมือด้วยก็ดีเพราะจากที่พิมทำมาเมื่อกี้เนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยตอนล้างมือเนี่ยมันก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะจะยังออกไม่หมดแต่พิมเชื่อว่าเดี๋ยวพอถูน้ำสบู่ก็คงออกหมดทีนี้พิมก็ขี้เกียจที่จะใช้ถุงมือนะคะเพราะฉะนั้น ก็ประมาณนี้เราก็มาเริ่มทำเลยค่ะตอนนี้พิมแบ่งผมอีกข้างหนึ่งทิ้งเอาไว้แล้วนะคะก็คือจะมาทำอีกข้างหนึ่งกัน ก็จะหนีบข้างนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวพิมจะปรับกล้องลงมานะคะเพื่อจะได้เห็นชัดๆอย่างแรกแน่นอนใส่ผ้ากันก่อน เวลาที่ทำเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีเข้มก็ดีนะคะ มันจะได้ เผื่อว่าเราทำ เลอะเทอะมากเนี่ยมันจะได้แบบว่าไม่เละมากเกินไปนะ คือมันจะต้องเละถึงระดับใดระดับหนึ่งก่อนที่พิมจะทำเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยคือผมที่พิมได้เอาหวีแปรงสางเอาไว้แล้วนะคะคือคุณควรจะสางผมให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำ เพื่อที่ว่ามันจะได้แบบนะ ผมไม่พันกันเกินไปค่ะเพราะระหว่างที่คุณใช้ชอล์กเนี่ยผมมันก็จะพันกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้มันพันมากไปกว่านี้อย่างของพี่เนี่ยพิมจะ เก็บผมนะคะส่วนหนึ่งที่เป็นผมข้างหน้าเนี่ยเอาขึ้นไปโดยเอากิ๊บเล็กๆมาหนีบเอาไว้นะคะ แบบนี้แล้วก็จะเริ่มทำตั้งแต่ช่อถัดมาเวลาที่เราจับช่อขึ้นมาเนี่ยพิมแนะนำว่าช่อใหญ่ๆมาก สักประมาณขนาดนี้ค่ะก็พอนะคะแล้วก็ใช้สเปรย์นะคะสเปรย์น้ำถ้าเกิดว่าใครมีปกติรีดผ้าแล้วใช้ไอ้ขวดสเปรย์ปิ๊บอันนั้นก็ได้เช่นกันนะคะบังเอิญว่าพิมไม่มีแบบนั้นก็เลยใช้อันนี้ คุณสามารถที่จะกำหนดนะคะระยะว่าอยากจะ ให้มันสีเนี่ยมันขึ้นมาสูงมากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างพิมพ์เนี่ยพิมก็จะพยายามกำหนดให้มันใกล้ๆกันนะคะสองข้างมันจะไม่ดูโดดมากเกินไปพิมก็จะเริ่มตัดมันตรงนี้ไม่จำเป็นต้องสเปรย์จนโอ้โหชุ่มนะคะแค่สเปรย์ให้แค่ว่ามันมีน้ำก็พอสำหรับบางคนเนี่ย สามารถที่จะจับผมเป็นแบนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาสีเนี่ยนะคะ เจ้าชอล์กอันเนี้ยมาถูแนวอย่างเงี้ยทั้งๆที่ผมยังแห้งก็ติดแต่เนื่องจากว่าผมพิมพ์เนี่ยคือพิมพ์คิดว่าผมแต่ละคนมันต่างกันนะคะอย่างผมพิมพ์เนี่ยพิมพ์ต้องบิดอย่างนี้ด้วยนะคะให้มันเป็นเกลียวอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยเอาสีเนี่ย ถูลงไป นะคะมันก็จะค่อยๆเริ่มติดโดยที่เวลาถูเนี่ยพิมพ์แนะนำว่าถูลงทางเดียวนะคะ อย่าถูขึ้นถูลงเพราะว่าการถูอันนี้หลังจากที่พิมพ์ทำหนึ่งข้างเสร็จไปพิมพ์ก็ค้นพบว่า มันทำให้ผมเสียเหมือนกันนะคือมันต้องเปิดเกล็ดผมแน่ๆอย่างน้อยอ่ะเพราะว่าเวลาที่เราเอาชอล์กเข้าไปป้ายเนี่ยนะคะ มันขูดแน่นอนอย่างชัวร์ขูดเห็นเห็นแง้มๆนะคะสีต่อไปนะคะหลังจากพิมพ์ใส่สีน้ำเงินก็สีชมพูมาต่อ สีว่าด้วยเรื่องของสี เนื่องจากสีผมของพิมพ์พิมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสีผมพิมเนี่ยสีขาวนะไม่ค่อยยอมติดนะคะคือเวลาที่คุณจะลงอะค่ะคุณอาจจะต้องลองเทสกับผมสักช่อหนึ่งดูก่อนว่าสีนี้มันติดกับผมเราดีไหมหรือว่าสีนี้มันติดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพิมคิดว่าผมแต่ละคนนะคะเนื่องจากบางคนก็อาจจะไปทำสีมาหรือบางคนมีผมธรรมชาติที่ดำมากอะ บางทีอะมันติดยากนะ มันจะติดยากคืออย่างพิมเนี้ยของพิมนี่คือพิมเลือกสีที่มันติดง่ายของพิมขึ้นมานะคะคือน้ำเงินชมพูแล้วก็เหลืองคือพอพิมพ์ลองเป็นสีที่เป็นสีอื่นๆเนี่ยมันจะติดยากมากเลยพิมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะเห็นไหมคะพอเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นผมพิมพ์คือประเภทผมที่ต้องบิดแล้วมันถึงจะ ชอล์กติดนะคะคุณก็ต้องบิดมันอย่างเงี้ยแล้วถึงเวลามันก็จะดูยุ่งๆนิดนึงจากนั้นคุณก็พักกันไว้ก่อน แล้วก็เอาปอยถัดมานะคะปอยถัดมาก็อย่างที่บอกก็พยายามกำหนดให้ความสูงของสีมันอยู่ใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็สเปรย์ ไม่จำเป็นต้องสเปรย์จนแฉะสุดขีดนะเพราะว่าถ้ามันแฉะมากอะชอล์กมันก็ติดยากอีกนะ คือสุดยอดละเธอจะยากไปไหนเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ชอล์กเนี่ยค่ะค่อยๆถูลงทางเดียว นะคะ วันที่พิมพ์ test ก่อนหน้านี้เนี่ยก็พอ test เราก็รู้สึกเลยว่าหลังจากที่ทำแล้วนะคะควรจะสระทันทีในวันเดียวกัน คือถ้าเกิดคุณทำเนี่ยก็คือทำตอนเช้าอ่ะหรือไม่ถ้าเกิดจะไปงานกลางคืนทำตอนบ่ายเลยก็ทำไปพอกลับถึงบ้านแล้วคุณควรจะล้างมันออกทันทีเลยเพราะพิมไม่คิดว่า ส่วนผสมของชอล์กณจุดใดจุดหนึ่งที่มันจะแบบว่าดีต่อเส้นผมเลยอ่ะเพราะนั้นคุณทำได้ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบว่าให้มันดูแฟชั่นให้มันดูแบบว่านะสวยๆงามๆนะคะระหว่างวันเป็นครั้งเป็นคราวไปแต่ว่าการที่จะปล่อยให้มันค้างอยู่บนเส้นผมข้ามวันข้ามคืน พิมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่คิดว่าล้างออกซะจะดีกว่าถ้าเกิดอยากจะทำใหม่ก็ทำ สักสัปดาห์หน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกมันขูดนะเนี่ยมันแบบว่า ข่วนไอ้เจ้า เกล็ดผมอะค่ะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะทำเนี่ยต้องป้ายลงสถานเดียวเพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่เสียมากเกินไปนักนะคะนี่ก็เสร็จ ปอยที่2นะคะ แต่ละข้างเมื่อกี้เนี่ยพิมก็ทำ3ปอยนะคะแล้วปอยสุดท้ายเนี่ยพิมทำสีเขียวล้วน เพื่อให้มันแบบมีสีมาเบรกนะคะจากนั้นนะปอยที่3นะคะ ถ้าเกิดคุณใช้เป็นแบบว่าชามใส่น้ำก็เอามือจุ่มเสร็จแล้วก็สะบัดออกนะคะแล้วก็ค่อยเอามือมาจับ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 แบบนี้มันจะได้ไม่เยอะเกินไปอย่างที่พิมบอกถ้าเกิดเยอะเกินไปปุ๊บช็อกก็จะลงยากอีกเช่นกันนะคะ เพราะนั้น1กล่อง24สีเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะใช้แล้วแบบเหมาะสมกับเราทุกสีนะคะของพิมเนี่ยพิมยังคิดว่าสงสัยพิมคงจะใช้ได้สักประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ12สีที่น่าจะเหมาะกับสีผมพิมนะคะแล้วก็พอลงแล้วมันติดแล้วมันเห็นชัดอะไรเงี้ยสำหรับสีอื่นๆก็อาจจะ เอาไประบายสีเล่นอะไรแบบนี้นะคะเวลาทำแล้วเนี่ยผมมันจะยุ่งมากเลยนี่ขนาดว่าพิม ถูลงทางเดียวนะคะไม่ได้ถูขึ้นถูลงเลยนะถูลงทางเดียวแต่ว่าอาจจะต้องถูทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างแบบนี้นะคะหลังจากที่บิดแล้วเนี่ย ก็กระเถิบลงมา คุณสามารถจะทำสีเดียวเส้นเดียวก็ได้หรือจะทำประเภทที่เขาเรียก ombre คือแบบว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มสีฟ้าแล้วก็ฟ้าอ่อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้มันเป็นเหลือบของสีแต่บังเอิญเนื่องจากว่าอันนี้มัน ใกล้ฮาโลวีนแล้วเราก็ต้องให้มันแบบว่านะ สีสันนิดนึงนะคะเยอะๆนิดนึง มาถึงสีสุดท้ายของช่อนี้นะคะสีออกเหลืองๆสีนี้จะเป็นสีที่ติดง่ายมากเลยกับผมพิมพ์ ชัดมากเลยสีเหลืองเนี่ยเห็นไหม ไม่น่าเชื่อตอนหยิบตอนมันอยู่ในกล่องนี้ก็ดูไม่ออกนะคะพิมถึงได้บอกว่าถ้าคุณจะใช้คุณควรจะต้องเทสสีก่อนมาถึงปอยสุดท้ายนะคะปอยที่4คุณจะทำรอบศีรษะเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะดึงเป็นช่อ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 เลือกขึ้นมาจากด้านหลังของศีรษะแล้วก็ ทำไปทีละสีทีละสีก็กลายเป็นสายรุ้งพอดีเลยนะคะ สำหรับช่อนี้เนี่ยก็คือพิมจะทำสีเขียวล้วนนะคะโดยพิมเลือกขึ้นมาเป็นสีเขียวแบบ ออกแนวเกือบจะเขียวสะท้อนแสงแบบนี้นะคะ ก็คือสีเดียวเลยค่ะตะลุย ระหว่างที่ทำก็จะรู้ว่าค่ะว่ามันดึงเส้นผมบ้างนะคะ แม้ว่าตอนก่อนทำเราจะแปลงผมไว้อย่างดีแล้วก็ตาม พิมพ์ว่าศิลปะที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเส้นผมเท่านั้นนะคะ มันเกิดขึ้นกับมือของคุณด้วยที่ทำเนี่ยเห็นปะ ว่ามันเยอะพอสมควรถ้าเกิดคุณทำหลายๆช่อมากๆเนี่ยนะคะเราไม่ได้สเปรย์น้ำซะจนหูแฉะไปหมดหลังจากที่คุณทำช่อท้ายๆเสร็จแล้วอะช่อแรกๆมันก็จะแห้งแล้วล่ะค่ะพร้อมที่จะแบบว่าหนีบเอาสเปรย์มาสเปรย์แล้วก็หนีบผมได้นะคะ เอาล่ะตอนนี้พิมพ์พอแล้วนะคะก็จะได้สีมาประมาณนี้ ตอนแรกมันจะยังดูตุ่นๆงงๆอยู่นะคะมันก็ยังชื้นๆอยู่บ้างเอาสเปรย์มา แล้วพิมก็ฉีดลงไปบนเส้นผมเลยนะคะ เพื่อเป็นการล็อกสีไว้ระดับหนึ่งก่อนคุณไม่ควรที่จะใช้มูสหรือว่าเจลอะไรพวกนี้นะเพราะพวกนั้นมันต้องเอามือลงไปถูนะคะพอถูปุ๊บสีมันก็จะแบบออกแนวจะหลุดๆแล้วพวกนั้นมันมีความชื้นสูงมากกว่านะคะสเปรย์พวกนี้ผมเข้าใจมันน่าจะผสมแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ก่อนถ้างั้นเดี๋ยวพิมพ์ล้างมือแป๊บนึงมาเรียบร้อยนะคะตอนนี้พิมจะเอาผ้าออกเลยนะคะ
พิมไปล้างมือค่ะ
เอาแขวนข้างหลังก่อนเพราะตอนนี้มันก็เริ่มแห้งพอสมควรนะคะใส่ถุงมือมาแล้วด้วยนะคะพร้อมที่จะใช้ hot tool ในการม้วนผมนะคะก็คือพิมก็จะม้วนแบบธรรมดาแหละม้วนจากข้างหลังแหละไล่มาเลยนะคะ ทีละช่อทีละช่อ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าปราณีตมากนักนะคะ แน่นอนในถุงมือคู่นี้ก็เละไปด้วยสี ของชอล์กแล้วนะคะเพราะว่าได้ เอาไปจับตรงชอล์กเรียบร้อย หรือว่าคุณจะม้วนเฉพาะช่อที่ ทำสีเอาไว้ก็ได้นะ ไม่ได้ต้องม้วนทั้งหมดนะคะ สำหรับพิมทำไมถึงเลือกเครื่องนี้นะคะทำไมถึงเลือกเป็นเลอซาชาสไปรัลมาทำเพราะว่า มันล้างง่ายสุดมันทำความสะอาดง่ายสุดนะคะเพราะว่ามันไม่มีไอตัวคลิปหนีบถ้าเกิดใช้เป็นพวก jumbo curl หรืออะไรพวกนี้มันต้องมีคลิปหนีบถูกไหมพอมีคลิปหนีบปุ๊บมันก็จะต้องทำความสะอาดยากขึ้นไปอีกหนึ่งระดับการเลือกเครื่องของวันนี้เนี่ยคือเลือกเพราะว่าความขี้เกียจโดยแท้เลยนะคะแต่เครื่องที่ประเภทที่ไม่แนะนำก็คือประเภทที่เป็น จระเข้ปากหนีบทั้งหลายอะค่ะเพราะว่าเวลาที่คุณทำเนี่ยคุณต้องดึงนะคะดึงผมพอดึงปุ๊บเนี่ยสีมันจะหลุดติดไปกับเพลทนะคะ อันถัดมามาละถึงอันที่เป็นสีสันแล้วนะคะนี่คืออันสีเขียว เห็นไหม สีเขียวนะคะ ผมมันก็จะรู้สึกได้เลยอะตอนจับคือรู้สึกว่าสงสารผมเหมือนผมมันเสียอยู่นะคะแล้วเอามันยังเอามันไปม้วนบนแกนอีกอะไรประมาณนี้แต่ยังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชอล์กมันจะมีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันความร้อนบนเส้นผมอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ไม่น่ามี ถ้ามีคนคงเขาเอาคงมาทำอะไรอย่างอื่นไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นปอยสีน้ำเงินชมพู ส้มนะคะ ก็ทิ้งไว้สักพักไม่ต้องทิ้งนานมากก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราสเปรย์ลงไปก่อนแล้วเราค่อย มาขึ้นแกนนะคะการที่เราสเปรย์ลงไปก่อนเนี่ยเจ้าสเปรย์มันจะทำให้ผมเนี่ยอยู่ทรง แล้วก็แข็งเร็วขึ้นเมื่อใช้อุปกรณ์ความร้อนกับเส้นผมนะคะ ม้วนเข้าไป อีกช่อเดียวก็เสร็จแล้วนะคะพิมพ์ว่าทิ้งไว้ประมาณสัก15วินาทีก็น่าจะเพียงพอนะคะเพียงว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะแค่ให้มันมีเกลียวๆนิดๆไม่ต้องเยอะมากนะคะไม่อยากให้ผมเสียมากไปกว่านี้พิมก็แนะนำว่า10วินาทีก็พอค่ะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเกลียวเท่าไหร่แต่มันจะช่วยล็อกสี ให้อยู่ได้ทนนานมากขึ้นจากที่ศึกษามานะคะ อะไรประมาณนี้เตรียมปิดเครื่องได้นะคะร้อนมากเลยเจ้าเลอซาชานี้ ถอดถุงมือแม้กระทั่งถุงมือยังเละขนาดนี้เลยนะคะ มาลองดูกันซิว่าที่ทำเสร็จแล้วทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับข้างนี้นะคะมันดูเป็นแบบว่า เป็นพลิ้วๆมากกว่าเพราะว่าตอนนี้พิมได้เอามือสางแล้วนะคะข้างนี้พิมก็จะใช้วิธีเอามือสางเอาเหมือนกันคือค่อยๆเอามือเนี่ยจับให้มันแตกออกจากกันแต่พิมจะไม่ใช้วิธีเอาหวีหรือเอาแปรงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหวีแปรงราคาแพงถ้าเกิดคุณซื้อหวีแปรงราคาแพงประเภทช่วยนวดศีรษะช่วยอะไรอย่างเงี้ยมาพิมไม่แนะนำให้ใช้กับผมที่มีชอล์กเด็ดขาดเลยนะคะเพราะมันจะทำให้หวีของคุณเละอย่างมากขนาดว่าเฉพาะหวีที่เป็นประเภทอย่างเงี้ย เห็นไหมว่านี่ก็มีสีสีชมพูสีอะไรเนี่ยค่ะขนาดหวีธรรมดาอย่างเงี้ยยังล้างยากเลยนะคะเพราะว่าสีชอล์กมันติดแน่นทนนานมากเลยนะคะหลังจากที่มันติดกับสิ่งใดแล้วนี่มันฉันจะอยู่ตรงนั้นแหละไปตลอดอะไรแบบนี้ นี่นะคะ ก็ได้กันมาแล้วนะคะผมประมาณว่า ออกแนว ปามี่สีสันอะไรประมาณนี้ไม่ทราบว่าจะชอบกันหรือเปล่านะคะนี่แต่ว่าสีที่พิมเลือกมาเนี่ยมันเป็นสีที่ติดได้ดีกับหน้ากับผมพิมเนี่ยนะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะติดได้ดีกับเส้นผมของคุณหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมที่บอกคือว่าต้องลองสีกับเส้นผมของตัวเองก่อนนะคะแล้วค่อยมาเลือกทำค่ะ
เอาละค่ะก็ม้วนกันเสร็จเรียบร้อยทั้งม้วนทั้งป้ายทั้งทานะคะหูเละเทะไปหมดเลยนะคะอุปกรณ์อะไรห้องน้ำพิมพ์นี้เดี๋ยวต้องทำความสะอาดกันใหม่หมดเลยนะคะยกเว้นตรงพื้นที่เราหนังสือพิมพ์แปะเอาไว้แล้วนะคะก็
อย่าลืมนะคะพิมคิดว่าหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยล้างทิ้งคืนนั้นเลยอย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพิมก็จะสระผมเลยนะคะเพราะว่าคงไม่ไหวนะพิมไม่สามารถจะนอนที่เตียงโดยที่มีเจ้าสีชอล์กนี่ติดดุนผมอย่างนี้อยู่ได้นะคะโดยเฉพาะคุณที่ผ้าปูที่นอนสีขาวแล้วพิมบอก sorry นะไม่งั้นคุณก็ต้องเอาผมแบบใส่ในเขาเรียกอะไรที่คลุมผมอาบน้ำแล้วก็นอนนะไม่งั้นมันไม่ไหวนะคะมันคงจะต้องเลอะมันล่องเลอะแน่นอนเมื่อกระทั่งดูมือจริงๆมันล้างไม่ได้ออกง่ายๆด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้จบเท่านี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะเราเจอกันนะค่ะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ กลับมาตอนนี้นะคะเล็บนะคะเมื่อกี้พิมพ์ลองไปล้างมาแล้วนะคะมือนะคะก็คือล้างทั้งหมด3รอบนะคะคือมือเนี่ยออกตั้งแต่รอบแรกนะคะที่เป็นผิวหนังแต่ว่าตรงเล็บเนี่ยนะคะพิมพ์ใช้แปรงสีฟันหรือว่าแปรงขัดเล็บเนี่ยนะคะขัดนะคะก็คือ3รอบก็ออกนะคะก็คือเรียกว่าใช้ได้เดี๋ยวแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำเล็บสวยๆมาทำมาจากร้านหรือว่าต่ออะคริลิกมาพิมพ์ไม่แนะนำให้คุณทำเจ้าสีผมแบบนี้ด้วยตัวเองนะคะเพราะเล็บคุณมันจะเจ๊งอย่างมากยกเว้นแต่ว่าคุณจะมีถุงมือดีๆนะคะที่ใส่ตอนระหว่างที่ทำเจ้าสีผมค่ะ